เราไม่ทิ้งกัน พักจ่ายเงิน ห้าพัน บาท เริ่มจ่ายอีกที สิบสามถึงสิบสี่ เมษายนนี้ อีก หกแสน ราย กระทรวงการคลังนะครับ เปิดเผยว่าการจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาท จากการลงทะเบียน เราไม่ทิ้งกันนะครับ ผ่านเว็บไซต์ อีกล็อตหนึ่งในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ เมษายนนี้ อีก หกแสน คนนะครับ แบ่งเป็นวันละ สามแสน คนนะครับ ส่วนเสาร์อาทิตย์นี้หยุดจ่ายเงินนะครับ ตามระบบราชการ ยอดลงทะเบียนล่าสุด ยี่สิบหก ล้านคนนะครับ ตัวเลขพุ่งหลังเริ่มโอนเงินให้ประชาชน นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง โฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า มาตรการเยียวยาประชาชนที่รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จำนวน ห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับ ล่าสุดวันที่ สิบ เมษายน ยอดลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน เพิ่มขึ้นอยู่ที่ระดับ ยี่สิบหก ล้านคน เพิ่มขึ้นจากช่วงก่อน จ่ายเงินเยียวยานะครับ อยู่ในระดับ ยี่สิบสี่จุดสาม ล้านคนเท่านั้น ซึ่งประเมินว่าประชาชนให้ความสนใจมาลงทะเบียนเพิ่มเติม หลังจากรัฐบาลเริ่มจ่ายเงินให้กับผู้ได้รับผลกระทบ สำหรับผู้ผ่านการคัดกรองรอบแรก และเริ่มจ่ายเงินรอบแรกไปแล้วเมื่อวันที่ แปดถึงสิบ เมษายน มีทั้งหมด หนึ่งจุดหก ล้านคน จ่ายไปครบแล้วตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายน ซึ่งมียอดการจ่ายเงิน หนึ่งจุดสี่ ล้านคน ส่วนอีก สองแสน คน มีชื่อการลงทะเบียนกับชื่อบัญชีเงินฝากไม่ตรงกัน ต้องไปแก้ไขข้อมูลบัญชีเงินฝากให้ตรงกับชื่อการลงทะเบียนที่เราไม่ทิ้งกัน ดอทคอม นะครับทั้งนี้ในส่วนของวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เมษายน หยุดการจ่ายเงิน การจ่ายเงินต้องดำเนินการในระบบราชการ ซึ่งราชการหยุดวันเสาร์อาทิตย์นะครับ โดยจะเริ่มจ่ายเงินอีกครั้งในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ เมษายน รวม หกแสน คนนะครับ หรือจ่ายวันละ สามแสน คน ข้อมูลการลงทะเบียนนะครับ สูงสุดถึง ยี่สิบหก ล้านคนขณะนี้ตรวจสอบไปได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเป็นข้อมูลที่มีขนาดใหญ่ กระทรวงการคลังพยายามตรวจสอบให้เร็วที่สุด ส่วนกรณีผู้ลงทะเบียนยังไม่ได้รับเงิน ขอให้รออีกระยะหนึ่ง โดยล่าสุดมีผู้ผ่านการคัดกรองนะครับไปแล้ว สองจุดสอง ล้านคน หลังจากนี้นะครับคาดว่าตัวเลขออกมาเรื่อยๆ จนกว่าจะคัดกรองได้ครบทั้งหมด นายลวรณกล่าว ขึ้นสถานะแบบนี้จะได้เงินหรือไม่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม อยู่ในระหว่างการตรวจสอบหมายความว่าอย่างไร มาดูกันเลยครับ หลายคนที่ลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับไปแล้ว แต่พบว่าเงิน ห้าพัน บาทยังไม่โอนเข้าบัญชี เมื่อเข้าไปตรวจสอบแล้ว พบข้อความว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ แม้ว่าตัวเองมีคุณสมบัติครบถ้วน ทั้งนี้ผู้ที่เจอเหตุการณ์ดังกล่าว แนะนำว่าให้ลองเข้าไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง ว่าหมายเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก เบอร์โทรศัพท์มือถือที่ใช้ลงทะเบียนไว้ และวันเดือนปีเกิด ครบถ้วนหรือไม่ อย่างไรก็ตามนะครับ หาก ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม แจ้งว่าอยู่ในระหว่างการตรวจสอบ อาจต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่ง ซึ่งหากภายใน สองถึงสาม วันนี้ไม่มีเงินเข้า ระบบอาจจะโอนเงินเข้าบัญชีในล็อตสองก็ได้ สำหรับการแจ้งบนเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันจะมีการแจ้ง สี่ แบบดังนี้ หนึ่ง ท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท มีเครื่องหมายถูกสีเขียว แปลว่าคุณสมบัติผ่านและเงินเข้าแล้ว พร้อมมีการแจ้งทาง เอส เอ็ม เอส สอง อยู่ในระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียน ท่านไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ แสดงว่าผ่านเกณฑ์ แต่ต้องรอเงินเข้าบัญชีอีกสักพักหนึ่ง สาม อยู่ระหว่างการตรวจสอบ หมายความว่าอยู่ในช่วงของการตรวจสอบ ยังมีโอกาสที่จะได้รับเงินเยียวยา อาจจะเป็นในล็อตที่สอง และสถานะที่สี่ ไม่สามารถทำรายการต่อได้ หมายความว่าอาจกรอกข้อมูลผิด ต้องทำการลงทะเบียนใหม่ อุตมะชี้แจง ประกาศติดหน้ากรุงไทย ข่าวปลอม ชี้คนถือบัตรคนจน ก็รับเงิน ห้าพัน บาทได้ คุณอุตมะชี้แจง ประกาศติดหน้ากรุงไทย ข่าวปลอม ชี้คนถือบัตรคนจนก็สามารถรับเงิน ห้าพัน บาทได้นะครับ เพราะสิ่งสำคัญของโครงการนี้คือคุณทำอาชีพอะไร ไม่เกี่ยวกับถือบัตรคนจน สืบเนื่องจากกรณีที่รัฐบาลออกมาตรการการเยียวยา แรงงานลูกจ้างนอกระบบ หรือผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระ ไม่มีประกันสังคม โดยเป็นการมอบเงิน ช่วยเหลือเดือนละ ห้าพัน บาท เป็นระยะเวลาทั้งสิ้น สาม เดือน ตั้งแต่เดือนเมษายน มิถุนายน ตามที่มีรายงานไปแล้วนั้น อย่างไรก็ตามนะครับ มีคนสงสัยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการได้หรือไม่ ซึ่งคุณอุตมะสาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ระบุแล้วว่า ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ เพราะประเด็นสำคัญของโครงการนี้ คือท่านทำอาชีพอะไร ไม่เกี่ยวข้องกับการถือบัตรคนจน หรือท่านถือบัตรอะไร และส่งประกันสังคมก็สามารถขอ ความช่วยเหลือจากประกันสังคมได้เช่นกัน สำหรับ ข่าวที่ว่าธนาคารกรุงไทยกับธนาคารออมสินติดประกาศผู้ที่ ไม่มีสิทธิ์รับการเยียวยาคือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเกษตรกรและผู้สูงอายุที่ได้รับ เบี้ยคนชราอันนี้คือข่าวปลอมด้านนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกล่าวว่าเราไม่ได้ปิดกั้นกลุ่มไหนเป็นพิเศษเพียงแต่ว่าท่านต้องเป็นแรงงานอาชีพอิสระ เป็นลูกจ้างท่านลงได้ทุกคน แล้วก็ ไม่อยู่ในระบบช่วยเหลือประกันสังคมทุกอย่างเปิดกว้าง ไม่ได้ห้ามคนกลุ่มไหนลงแต่ระบบจะมีการตรวจสอบความถูกต้องและความเดือดร้อนไม่ใช่ว่าลงปุ๊บแล้วจะได้เงินเลยทันที นี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับของผู้ที่ถือบัตรคนจนก็มีสิทธิ์รับเงินนะครับ อุตมะแจกแจงเงินเยียวยา สาม เดือนหรือ หก เดือนกันแน่เมื่อไหร่ก่อสร้างเกษตรกรจะได้รับเงินบ้าง คุณอุตมะสาวนายนนะครับชี้แจงการแจกเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับจบเร็วหรือ จบช้านะครับ ไม่แจกถึงหกเดือนนะครับ ถ้าหากจบเร็วด้านเกษตรกรแรงงานก่อสร้างรอก่อนกำลังหาแนวทาง นายอุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับให้สัมภาษณ์กับรายการ เอ็น บี ที รวมใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า วันนี้ สิบ เมษายนนะครับว่ากระทรวงการคลังกำลังพิจารณาแนวทาง ช่วยเหลือเกษตรกรเนื่องจากเห็นว่าเกษตรกรเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในด้านยอดขายขณะเดียวกันก็มีภาระเพิ่มขึ้นนะครับเพราะสถานประกอบการบางส่วนปิดกิจการส่งผลให้แรงงานเดินทางกลับภูมิลำเนาอย่างไรก็ตามขณะนี้นะครับยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนว่าแนวทางช่วยเหลือจะเป็นอย่างไร นอกจากนี้นะครับกระทรวงการคลังก็กำลังพิจารณามาตรการช่วยเหลือแรงงานก่อสร้างโดยก่อนหน้านี้นะครับที่ ไม่ได้มีมาตรการการช่วยเหลือเพราะทางสมาคมก่อสร้างบอกว่าสามารถดูแลตรงนี้ได้ต้องการให้ภาครัฐช่วยเหลือเรื่องการขอสินเชื่อพิเศษมากกว่า สำหรับการจ่ายเงินเยียวยาผู้ประกอบการอาชีพอิสระที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมผ่านทางเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน เดือนละ ห้าพัน บาทซึ่งยังมีความสับสนว่ารัฐบาลจะจ่าย สาม เดือนหรือ หก เดือนนั้นนายอุตมะชี้แจงนะครับก่อนหน้านี้กระทรวงการคลังจะจ่ายเงินเยียวยา สาม เดือนแต่เมื่อคณะรัฐมนตรีนะครับเห็นชอบให้กู้เงินเพิ่ม หนึ่งล้านล้านบาทจึงวางแผนจะนำเงิน หกแสนล้าน มาดูแลประชาชนให้ครอบคลุมนะครับยิ่งขึ้น เป็นเวลา หก เดือน อย่างไรก็ตามแนวทางนะครับ แนวคิดเรื่องการจ่ายเงินเราไม่ทิ้งกัน หก เดือนนั้น เป็นเพียงกรอบในการจัดหาเงินกู้เท่านั้น การจ่ายเงินจริงนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ถ้าสถานการณ์จบเร็วก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายถึง หก เดือน แต่ยืนยันว่ารัฐบาลจะดูแลประชาชนทุกกลุ่มที่ได้รับผลกระทบ สำหรับ การออกพรก.กู้เงินนั้นล่าสุดนะครับ อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้ว จากนั้นจะเสนอกลับมาให้รัฐบาลเพื่อขึ้นทูลเกล้าเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธย และคาดว่าจะประกาศใช้ในเดือนเมษายนนี้ จากนั้นนะครับจะทยอยกู้เงินตั้งแต่ในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกสาม เป็นต้นไป โดยมีแนวคิดจะกู้เงินจากประชาชนด้วย สำหรับกรณีที่คณะกรรมการร่วม สาม สถาบันเอกชนนะครับ กกร.คาดการจะมีผู้ตกงานถึง เจ็ด ล้านคนนั้น นายอุตตมะกล่าวว่านะครับ ตนไม่ทราบว่าตัวเลขจะเป็นเท่าไหร่ เพราะคาดการณ์ของกกร.ต้องติดตามสถานการณ์โดยเบื้องต้นนะครับ หากมีผู้ตกงานก็มีระบบประกันสังคมรองรับอยู่ ส่วนกลุ่มไหนที่ไม่มีรองรับก็ต้องเร่งจัดทำมาตรการรองรับแทน